สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลข โดยแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูจอมปลวกนะท่านผู้ชม จอมปลวกขึ้นอยู่ข้างกองฟางนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนาะเจ้าของเขาบอกว่าขึ้นมา สักพักหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็มีอยู่ตรงหน้าบ้านเขาด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยๆส่องไปด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันเนาะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมค่อยๆส่องเนาะ เทแป้งลงไปเลย ขึ้นนานหรือยังนี่
นานแล้วเนี่ย
นานแล้วใช่ไหมตัวนี้ แต่ตัวนู้นเพิ่งขึ้น
แต่มันเพิ่งขึ้น
ทำยังไงก็ไม่ออก ก็ขึ้นมาเรื่อยใช่ไหม
เออ
อืม เป็นตัวเลขไหมช่วยดูให้หน่อยสิ เดี๋ยวค่อยๆส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็นกองฟางเนาะ เห็นไหมเห็นตัวเลขไหม มองไปเห็นเลขสามนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นสามกับอะไรท่านผู้ชม เห็นเลขสามตัวใหญ่นะท่านผู้ชมนะมองไปเนาะ สามอะไรเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้แอดมินดูก่อนเนาะ เห็นตัวเลขไหม มองเห็นไหม เห็นไหมตัวเลข ไม่เห็นบอก
คนบ่เห็น
<laughs> เจ้าของบ้านก็บอกว่าเขามองไม่เห็นท่านผู้ชม <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่เห็นท่านผู้ชม
<laughs> คน คนไม่ใช่คนเล่นเลขด้วย
อืม เดี๋ยวนะมองไปเป็นเลขสามนะท่านผู้ชมเนาะ สามแล้วก็เดี๋ยวหน้าสามเดี๋ยวหาคู่ให้สามก่อนนะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลขสามเนาะ เห็นไหมเลขสามเนี่ยตรงนี้
เออ
เลขสาม สามกับอะไรเดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนเนาะ เดี๋ยวแอดมินดูก่อนนะท่านผู้ชม เทแป้งลงไปอีกสิ เทแป้งมาฝั่งนี้ฝั่งทางทิศเหนือ พอพอก่อน
โอ้สามใหญ่แห้ง
เลขสามมันใหญ่
สามอะไร แต่สามนี่สามชัด
สามชัดมาก
ไม่ใช่จะออกบ้านเลขที่บ่
บ้านเลขที่เท่าไหร่
หนึ่งศูนย์สาม
<laughs> บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามนะท่านผู้ชม <laughs> หนึ่งศูนย์สามนะท่านผู้ชมเนาะจับตัวเลขไขว้กันเอาเนาะ ถ้าชอบเนาะ มองไปเดี๋ยวนะเห็นเลขอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดมินจะค่อยๆมองนะท่านผู้ชม แต่สามนะมันมีอยู่แล้วเนาะ แต่สามอะไร ตรงหน้าสามเหมือนเลขเจ็ดไหม ตรงเนี้ย แค่เลขเจ็ดไหม
บุ
ใช่ไหมเหมือนเหมือนเลขเจ็ดเนาะ
คืออยู่ แต่สามนั่นเด่นแห้ง
สามมาเด่น
สามเด่นมากเลย
มองเห็นเลขอยู่กี่ตัวนี่ มองเห็นเลขอยู่สามตัวนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเลขเจ็ดเลขสามเลขสามอยู่ตรงกลางนะท่านผู้ชม ด้านหลังจะเป็นเลขห้าเนาะ น่าจะเป็นเลขห้านะท่านผู้ชมถ้าแอดมินตาไม่ฝาดเนาะ แต่เจ็ดอยู่หน้านะท่านผู้ชม เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับสามห้าห้าสาม
นี่นี่ตัวนี้จะเป็นเจ็ดถึงถึงนี่เจ็ดแต่ตัวนี้มาสาม
อืม
แต่ตัวหลังเนี่ยบ่ฮู้
เจ็ดสามสามเจ็ดนะท่านผู้ชมสามห้าห้าสามเนาะ ถ้าแอดมินตาไม่ฝาดนะท่านผู้ชม เจ็ดสามสามเจ็ด สามห้าห้าสามหรือจะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมสามคู่ชุด สวยๆจากช่องคนส่องเลขนะครับคุณคนอยู่กับเรา กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมทางช่องคนส่องเลขนะครับ ตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลข มีเลขเจ็ดเลขสามเลขห้านะท่านผู้ชม เจ็ดสามสามเจ็ดสามห้าห้าสามหรือจะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ